มันมีอยู่สองอย่าง ถ้ามองออกข้างนอกมันจะลืมตัว พอลืมตัวเนี่ยก็จะหลงตัว ก็จะสร้างอัตตาขึ้น แล้วก็มีอีกอย่างคือรู้สึกตัว ผู้รู้สึกตัวก็จะเห็นตัวเองเห็นความ บกพร่องเห็นความไม่ดีไม่งามของตัวเองก็จะแก้ไขตัวคือการมีสติรู้สึกตัวอยู่นั่นแหละคือผู้ไม่มีตัวผู้ทำลายตัวผู้ทำลายอัตตาตัวเอง นะ ผู้เห็นโทษของใจตัวเองนะ ผู้จะแก้ไขตัวเองนะต้องมีสติรู้สึกตัวอยู่ เข้าใจไหม ถ้ามันมีก็มีแค่นี้ไม่ต้องไปรู้อะไรมากหรอก รู้น้อยไม่เป็นไรขอให้รู้สึกตัวแต่ส่วนมากมันจะไปรู้ รู้แบบรู้มากมายอะไรก็ไม่รู้นะรู้มั่วซั่วไปหมดคือรู้แบบความคิดไง เราก็จะเหมารวมมาว่าความคิดนี่แหละคือปัญญา ถ้าความคิดเป็นปัญญาทีนี้คนมันคิดเป็นทุกคนนะแล้วคนมันก็คิดไม่เหมือนกันละทีนี้เพราะภูมิสติปัญญาไม่เหมือนกัน เห็นไหมนิสัยไม่เหมือนกัน ก็จะเกิดความเห็นความขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นความเห็นแห่งตัวตนของเราเนี่ยความเห็นแห่งตัวเองมาตรฐานของตัวเองเนี่ยนะ เราก็ชอบเอามาตรฐานของตัวเองไปวัดคนอื่น เห็นไหม นี่แหละคือความคิด เพราะฉะนั้น ถ้าเอาความคิดเป็นปัญญานะเขาเรียกปัญญาทางโลก นะ เขาเรียกธรรมข้ามสัญญาไม่ได้โลกุตระไม่ใช่ ขั้นด้านวิปัสสนา เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีสองอย่างแยกออกมาระหว่างปุถุชนกับอริยชน นี่คือความเห็นจริงไหม เพราะฉะนั้นทีนี้หลวงตาเคยพูดว่า ทำไมพระพุทธเจ้าให้ทำลายความเห็นความลายทิฏฐิ ทำลายผู้รู้ ทำลายตัวผู้รู้ เพราะตัวผู้รู้นี่แหละคือตัวผู้เห็น นะ ตัวทิฏฐิมานะทิฏฐิก็คือความเห็นนั่นแหละ ถ้าเห็นผิดล่ะ ฮะ ที่จริงเห็นอะไรมันก็ผิดหมดแล้ว <laughs> ผิดหูผิดตาไปหมดแล้ว <laughs> ถ้าไม่มีอคติแล้วฮะ เหมือนหลวงตาก็พูดธรรมะเพื่อเตือนสติแค่นั้นน่ะเนาะไม่ได้ว่าหวังว่าจะไปสอนใครหรอกมันสอนไม่ได้หรอก หลวงตาก็พูดว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมานะ จะไปกู้อะไรได้เอา ถ้าไม่กู้ศีลธรรมกลับมาสู่จิตสู่ใจคนนะ ไม่มีทาง จำไว้นะหลวงตาเคยพูดหลายครั้งไม่ใช่คนดีลดลงคนชั่วเพิ่มขึ้นนะ ตอนเนี้ย ไม่ใช่ ตอนนี้มันไม่รู้จักอะไรดีอะไรชั่วไม่รู้จักแยกแยะอะไรเลยตอนเนี้ย <laughs> ฮะ เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดอะมั่วกันเลยนะมาเพราะขาดสติขาดปัญญาไงไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้นะก็เรียกตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนา หลวงตาพูดกับพูดตรงๆอย่างเงี้ย จะผิดจะถูกก็วิเคราะห์วิจารณ์กันเอาเองอะเนาะ